สวัสดีค่ะ พบกันกับ Special Match Love by TWINFLAME นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า จักรวาลต้องการสื่อสารอะไรกับคุณผ่านไพ่ผ่านช่องของเราคะ มาดูซิมี guideline แนวทางอะไรกันบ้าง Devil ขึ้นมาใบแรกเลย Devil Hermit อืม และ The Empress โอ้โห ไพ่งามๆ ไพ่งามๆนะคะ และ สิบถ้วย จักรวาลต้องการจะบอกกับคุณว่าเกมโลกนี้มันก็คือ โลภโกรธหลง กิเลสตัณหายึดมั่นถือมั่น Devil ปีศาจทั้งหลายอ่ะ ด้านมืดๆ ในเกมโลกใบนี้ด้านไม่ดีมันเป็นเรื่องปกติ ด้านดีมันก็มี หาให้เจอ หาให้เจอ หายังไงอ่ะ เป็น Hermit ไงคะ กลับเข้ามา กลับเข้ามาอยู่กับตนเอง กลับเข้ามาทบทวนพิจารณาตัวเองเหมือนฤาษีจำศีล Hermit คือฤาษีที่จำศีล คือการกลับเข้ามาอยู่กับตนเอง ดูที่ตัวเอง The Empress คือความอุดมสมบูรณ์จริงๆเรามีอยู่แล้วใช่ไหม เรามีความสุขได้จากเรื่องภายในเรื่องง่ายๆใช่ไหม เรามีงานที่ดีได้จากการที่เรากลับมาขยัน วางแผน สร้างอาชีพการงานใช่ไหม การเงินที่เราขัดสน เพราะเราคิดลบคิดไม่ดีกับการดึงดูดเงินใช่ไหม กับการสร้างเงินใช่ไหม กับการใช้เงินใช่ไหม ความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จสิบถ้วยของเราจริงๆนะคะ จริงๆจากความเรียบง่ายใช่ไหม ครอบครัวที่สมบูรณ์จริงๆมาจากความเรียบง่ายใช่ไหม มาจากการที่มีธรรมดาธรรมดาเราสร้างขึ้นใช่ไหม ไม่ได้มาจากการที่เราไปต่ำต้อยมันทุกมันตามที่ Devil มันบอกเอาไว้ กิเลสข้างในอัตตาตัวตนของเรามันเสี่ยมสอนเรายังไง เราไปเชื่อมันมาก่อน วันนี้เราจะเลิกเชื่อ ขยาย Devil นะคะ เป็นอัศวินมิทาวันนี้เราจะเลิกเชื่อ เราจะไม่ให้กิเลส Devil ฝ่ายมืดคือเราเอง ด้านมืด ด้านมืดของเราเองนั่นแหละ ฝ่ายมืดฝ่ายมืด ก็จะแทรกเราได้ เพราะเรามีพลังงานมืดอยู่ข้างใน เราเปลี่ยนมืดให้เป็นสว่าง แต่มืดยังคงอยู่ แต่เป็นมืดที่เราใช้ความสว่างโอบกอดเขา โอบกอดความมืดในตัวเองนะคะ อืม เป็นผู้ให้ ให้ออกไปโดยที่เราไม่หวังผลตอบแทน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นนะคะ ความขัดสนจะเกิดขึ้น งานหนักแค่ไหน เราก็ไม่กลัว เราเป็นผู้ให้ด้วยจิตใจ มีเงินทองเหลือมากพอแบ่งปัน ไม่มีมากพอเราสร้างสรรค์มันขึ้นมา อย่ากดดันตัวเอง อย่ากดขี่ตัวเอง อย่าให้ใครมากดดันกดขี่เรานะคะ ความขัดแย้ง ความขัดสนลำบากสงครามในโลก มันเป็นเกม มันเป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราดึงตัวเองออกมา ดึงออกมาเพื่อสร้างใหม่ สร้างพัฒนาตัวเองใหม่ สร้าง character ตัวเองใหม่ สร้างชีวิตตัวเองใหม่ได้นะคะ เห็นไหม ดึงจิตใจตัวเองออกมาเยียวยาชำระล้างทำความสะอาดให้ใสสะอาด ให้มีสีแดงสดที่เป็นสดใหม่ นะคะ สวยอยู่ในถ้วยที่น้ำเย็นๆชุ่มฉ่ำ ถ้วยเงินถ้วยทอง นะคะ ถ้วยทอง ที่มีราคามีค่าภาชนะของเราอ่ะ ภาชนะจิตใจจิตวิญญาณของเราก็คือตัวเราอ่ะ ดูแลร่างกายของเรา ดูแลจิตใจของเรานะคะ ชำระล้างมันให้สะอาดบริสุทธิ์ เราไม่ต้องไปเขินอายว่าอุ๊ยจิตใจเราสะอาดบริสุทธิ์แล้วใครจะด่าจะว่าเรา เรารู้ของเราข้างใน ภายนอกจะเป็นอย่างไรก็เรื่องของเรา ใครจะพูดอะไรก็เรื่องของเขา นะคะ The Lover เราจงเป็นความรักจากตัวเราเองนะคะ ภาพมันโป๊ขอขยาย The Lover นะคะ จงเป็นความรักเป็นที่รักของตัวเอง รักในตัวเองนะคะ หนึ่งไม้เท้า เราจะเติบโตขึ้นได้ เราจะตั้งมั่นขึ้นได้ ในความรักที่เรามีให้กับตัวเอง เราถึงจะแบ่งปันความรักให้กับคนรักของเราได้ พ่อแม่เราได้นะคะ เก้าเหรียญ ความสำเร็จ ความรุ่งเรืองต่างๆ ความมั่นคง ความรวยต่างๆ ไม่ได้วัดกันที่ตัวเลข ไม่ได้วัดกันที่บ้านหลังหรูใหญ่โตสุดท้ายบางทีมันอาจจะมีหนี้สินก็ได้ ทำผิดทำพลาดก็ได้ หรือจะรวยจริงๆ มีความสุขจริงๆก็ได้ สุดท้ายมันวัดกันที่จิตใจ วัดกันจากข้างในว่าคุณมีความสุขกับสิ่งที่มีที่เป็นมากแค่ไหนนะคะ สองดาบ ความไม่เข้าใจอะไร ไม่ต้องหาจากข้างนอกให้กลับเข้ามา ทำสมาธิหลับตา ถามตัวเอง ดูที่ความคิดตัวเอง คิดอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ จิตใจมันถึงเป็นอย่างนี้ จิตใจมีความสุขมาก ก็ดูที่ความคิด คิดเรื่องอะไร เรื่องนี้แหละทำให้ฉันมีความสุข แต่อย่ายึดติดกับมัน ทุกอย่างมีสองด้าน สองสิ่ง สองฝั่งเสมอ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันมีทุกข์ก็สุขได้ มันมีสุขก็ทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นกลับมา กลับมาเรียนรู้ความคิดของตัวเอง ราชินีไม้เท้า มั่นใจ ความมั่นใจในเชิงบวก ความมั่นใจที่แสนอบอุ่น ไม่ใช่มั่นใจแบบร้อนเป็นไฟเป็นราชินีเป็นพลังงานของหยิน ความอบอุ่น อารมณ์ emotional แต่ไม้เท้าเป็นพลังงานของไฟ เห็นไหมคะ มี passion มีความมั่นใจที่อบอุ่น มีสติควบคุมอารมณ์ได้ ควบคุมสติได้นะคะ ขอขยายสองดาบ การตัดสินใจ การไปคิดถึงเรื่องอดีต ปล่อยวางไม่ต้องคิดถึงนะคะ ขยายสิบดาบ ตั้งรับมือแค่นั้นเอง อะไรจะเกิดก็เกิด อะไรจะเสียก็เสีย อะไรจะไปก็ไป ฝึกการอยู่กับตัวเองให้เป็นเวลาอะไรมันไป เสียไป เราจะได้เข้มแข็งได้ไวขึ้น เรามีประสบการณ์แล้วนะคะ จากราชินีไม้เท้า ประสบการณ์ก็สูงพอสมควรนะคะ อืม เห็นไหม เสียงภายในของคุณนั่นแหละ จะเป็นตัวนำทางคุณให้รอดพ้นปลอดภัยจากทุกอุปสรรคปัญหา เสียงจิตวิญญาณของคุณ พลังงานพระจันทร์ในตัวคุณ พลังงานดาวจันทร์ในตัวคุณ จะนำทางคุณนะคะ ให้คุณพ้นจากสิ่งที่คุณกลัว อันตรายต่างๆ เจ็ดไม้เท้าที่กำลังถาโถมเข้ามาก็ตาม หรือ The Moon เนี่ย มันจะช่วยตอบสถานการณ์นี้ได้ว่าเรากำลังเจออะไรอยู่ ถูกทดสอบอะไรอยู่นะคะ ใจของคุณ จิตใจของมนุษย์ที่เป็นคุณเนี่ยนะคะ บางทีมันทุกข์มันสุข เราจงอย่าไปฟังเสียงหัวใจ เสียงหัวความคิดมาก แต่เราเรียนรู้ที่จะรักษาจิตใจของคุณด้วยการเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก จิตไร้สำนึก จิตสำนึก จิตเหนือสำนึก หรือจิตของคุณ หรือจิตข้างในของคุณจะเยียวยาแผลในใจของคุณได้นะคะ เด็กในจิต เด็กในใจของคุณ เด็กคือตัวคุณในอดีตนะคะ อืม The Emperor ความชัดเจน ความเป็นผู้นำ ความอบอุ่น การเติบโตขึ้นมา เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของตัวตนชีวิตก็เติบโตขึ้นตามกันนะคะ ความเข้มแข็งและอ่อนโยนสมดุลนะคะ สิงโตคือ Strength ธาตุไฟ Guardian ที่กำลังลูบหัวสิงโตคือความอบอุ่นแบบ Feminine อ่อนโยน อารมณ์ Emotional สัญชาตญาณ การเป็นที่รัก การเป็นความรัก การโอบกอด สิงโตคือการเป็นผู้นำ การล่า การลงมือทำ การ action การเป็นผู้กล้า การเป็นคนแข็งแกร่ง ต้องทำงานพร้อมกัน อย่าแกร่งเกิน ร้อนเกิน กล้าเกิน สู้เกิน action เกิน กับเก็บกดเกิน อารมณ์เกิน ก็ไม่ไหว ต้องทำพร้อมกัน คู่กัน ให้สมดุล ให้มันไปคู่กันน่ะนะคะ องค์ความรู้ที่คุณมี ถ้ามัน toxic มันมืด มันดำ มันอวิชชา คุณใส่ black magic ก็ทิ้งมันไป เพราะมันจะทำให้คุณน่ะ เกิดมาและเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ วน วนน้อมจิตของคุณไปเรื่อยๆนะคะ น้อมชาติภพของคุณไปเรื่อยๆ แต่ถ้าด้านใดมันเป็น white magic เป็น magic เวทมนต์ที่เป็นแสงอบอุ่น แสงสีขาว การตื่นรู้ องค์ความรู้ที่มันเป็นพุทธศาสตร์ การตื่นรู้นะคะ หรือจักรวาลศาสตร์ คือการรู้แจ้งสัจจะความจริงของจักรวาลของโลก เราก็เรียนรู้ สุดท้ายก็วาง วาง แล้วก็พัฒนาตัวเองไปแบบเติบโตนะคะ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ